พาตัวเองไปเห็นภาพความสำเร็จของตัวเอง หน้าตาความสำเร็จของคุณเป็นแบบไหนคะ คุณนึกถึงความสำเร็จของตัวเอง วันละกี่นาที ตอบครูปาติสค่ะ เอิ่ม ก็นึกตอนที่มองเห็นภาพใน wallpaper เออเออบางทีก็ติด wallpaper ไว้แล้วมันมันก็ชินอ่ะครูมันมันมองแล้วมันก็ผ่านๆมันไม่ได้รู้สึกอะไร งั้นก็ไม่ต้องติดค่ะ ถ้าคุณติด wallpaper ทำ dream board ทำ vision board แล้วคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับมัน เอาไปทิ้งค่ะ เอาเทคนิคครูปาติสไป เอาไหม เอาไหมคะ ใครเอาพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ เอาแล้ว เร่งความสำเร็จเร่งการ manifest ชัดๆ ตื่นนอนมา แล้วคุณตั้งนาฬิกาเลยนะคะ แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยง บ่ายโมง สอง สาม บ่ายสี่ บ่ายห้า หกโมงเย็น แล้วนอนกี่โมง หกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม สิบห้าชั่วโมงแล้ว สิบห้าชั่วโมง ตั้งไว้หลังจากตื่นนะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกทุกชั่วโมง จนกระทั่งเวลานอน ก่อนเวลานอนสักหนึ่งชั่วโมง ตั้งเวลาให้มันแจ้งเตือนเลยค่ะ แล้วคุณเขียนโน้ตในโน้ตนาฬิกาปลุกอะค่ะ จะเป็นคำอะไรก็ได้นะ นึกถึงภาพความสำเร็จ สามนาที หนึ่งนาที สามนาทีก็ได้ อ่ะ สมมติสามนาที สามนาทีคูณสิบห้าก็เท่ากับสี่สิบห้านาทีแล้ววันเนี้ย หนึ่งนาที อุ๊ย นึกถึงความสำเร็จแค่สิบห้านาที สมมติว่าคุณตั้งเป้าล้านหนึ่ง คิดถึงล้านหนึ่งเงินล้านวันละสิบห้านาที คุณว่ามันคู่ควรไหม แต่คนที่เขาคู่ควรเขาจะบอกว่าคิดถึงตลอดเวลาค่ะ ข้างในมันคิดถึงทุกลมหายใจเลยค่ะ คิดถึงเป้าหมายทุกลมหายใจเลยค่ะ แต่คนที่ยังไม่ได้ฝึกนึกถึงภาพความสำเร็จของตัวเอง ตั้งนาฬิกาปลุกค่ะ ครูปาติสใช้สูตรนี้มาตลอดเลย ตั้งนาฬิกาปลุกทุกชั่วโมง นาฬิกาปลุกปุ๊บครูปาติสปิดนาฬิกา แล้วก็เข้ารวมจิตอยู่กับตัวเอง แล้วก็นึกถึงภาพความสำเร็จของตัวเอง สามนาที ห้านาที แล้วแต่คุณสะดวก แต่อย่างน้อยให้คุณได้นึกถึง อย่างน้อยคุณได้นึกถึง สิบห้านาทีแล้วนะคะ แล้วค่อยๆฝึกเพิ่มขึ้นไป ถ้าคุณมีเวลามากหน่อย คุณก็ฝึกไป สามนาที ห้านาที คุณคิดดูสิ เวลาคุณได้นึกถึงสภาวะความสำเร็จ แล้วพลังงานที่อยู่ในตัวคุณมันจะไม่ใช่พลังความสำเร็จได้ยังไง มันจะไม่ดึงดูดความสำเร็จได้ยังไงคะ ตัวคุณชีวิตคุณ ดึงดูดสิ่งที่เท่ากับพลังงานในตัวคุณ พลังงานในตัวคุณมีความรู้สึกส่วนใหญ่เป็นอะไร พลังงานในตัวคุณมีความรู้สึกส่วนใหญ่เป็นอะไร มันจะสรุปรวมแบบนั้น และนั่นแหละค่ะ คือคุณกำลัง manifest อยู่ตลอดเวลา ทุกชั่วโมงที่คุณนึกถึงความสำเร็จของตัวเอง แบบชิลๆ สบายๆ ถ้าฉันได้แบบนั้นมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าฉันได้อยู่ในวันนั้นมันจะเป็นยังไงนะ มันคงดีมากๆเลยสิ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ฉันคู่ควร เพราะตัวฉันอะมีมูลค่าหกร้อยล้าน แล้วตอกย้ำตัวเองเข้าไปว่าตัวคุณอะมีมูลค่าหกร้อยล้าน ทุกลมหายใจค่ะ ทุกลมหายใจคุณถูกใช้ถุงลมหกร้อยล้านถุง คุณไม่มีมูลค่าหกร้อยล้านได้ไงอะแต่คุณจะบอกว่าหกร้อยล้านบาทก็ได้ คุณจะบอกหกร้อยล้านดอลลาร์ก็ได้ เวิร์กช็อปวันนี้มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ ฉลองให้กับตัวเองเลยค่ะที่ได้เรียนวันนี้ ใครอยากดูย้อนหลังตั้งแต่อันแรกนะ ใน TikTok นะคะ ไปที่เพจครูปาติสชีวิตเนรมิตได้ หรือว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วจะเห็นเห็นข้อมูลเพจ แล้วก็แอปเขียว